โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ ในวันพฤหัสบดีที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2567 นะครับ ก็เหลืออีกเพียงแค่ 2 วันนิดๆนะครับ ก็จะเข้าสู่วันสงกรานต์กันบ้างแล้วนะครับ ก็หลายคนที่ไปทำงานต่างจังหวัดเนี่ยก็เริ่มทยอยเดินทางกลับกันแล้วนะครับ พี่โนบิตะเองก็จะไปเล่นสงกรานต์กับน้องซูเนโอะนะครับ ที่ แถวแถวโรงเรียนเบญจมมหาราชนะครับ แล้วก็โรงเรียนบุญวิทย์นะครับ สงกรานต์แถวนั้นคนจะเยอะนะ ก็จะได้สนุกกันเต็มอิ่มนะครับ นัดน้องซูเนโอะไว้ 4 โมงเย็นนะครับ เพราะว่าช่วง บ่ายแบบนั้นมันจะร้อนมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเพื่อนของพี่โนบิตะเองเนี่ย นัดพี่โนบิตะไปเล่นอยู่ถนนสายน้ำที่ทุ่งศรีเมืองนะครับ แต่ก็ อยากไปอยู่แต่ว่ากลัวกลับมาแล้วมันคัน เพราะว่า เขาสูบน้ำคลองขึ้นมาให้คนเล่นนะครับ แต่มันแน่ใจแล้วครับว่ากรองน้ำมาแล้วนะครับ ไม่แน่ใจกับเขาเหมือนกันเนาะมันเป็นเรื่องของเขา เราก็ไม่รู้นะครับ พี่โนบิตะก็ไม่รู้เหมือนกันว่า กรองมาสะอาดไหมมีอะไรตกค้างเจือปนไหมนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็จะพาพวกเราเนี่ยมารีวิว ราเมงเกาหลีนะครับซัมยังเหมือนเดิมเลยนะครับ ตอนนี้ก็ตามล่ามาเจอแล้วนะครับ ซองสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นรส ฮาบาเนโร่นะครับฮาบาเนโร่ซองสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับ พี่โนบิตะยังไม่ได้ เอาลงให้ดูเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้จะเอาลงให้ดูนะครับ ว่ามันจะอร่อยเท่ากับ รสที่ผ่านๆมาไหมนะครับ เพราะว่าพี่โนบิตะทำมาแล้วหลายรสชาตินะครับ ก็จะมี เผ็ดคูณ1นะครับ เผ็ดน้อย เผ็ดคูณ2นะครับ เผ็ดแบบเผ็ดชีสนะครับ เผ็ดแบบ คาโบนาร่านะครับ แล้วก็ อันล่าสุดนี่แหละนะครับ อัน ฮาบาเนโร่นี่แหละนะครับ เป็นรสล่าสุด เป็นรสที่ 6 แล้วนะครับ ที่โนบิตะทำให้ชมกันนะครับ ก็คนที่เข้ามาชมรีวิวมาม่าเกาหลีนะครับ หรือราเมงเกาหลีเนี่ยโนบิตะก็ฝากคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน Subscribe อะไรให้เรียบร้อยด้วยเนาะ รายได้ก็จะได้เข้าบัญชีเร็วๆเนาะ มาม่าเกาหลีก็ถือได้ว่าเป็น ของโปรดของพี่โนบิตะเลยนะครับ ราเมงเกาหลีเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะขอไป ต้มก่อนนะครับ ตอนต้มจะไม่ได้ถ่ายนะครับ จะถ่ายเฉพาะตอนปรุงนะครับ ก็สงกรานต์นี้นะครับ เพื่อนๆไปเล่นกันที่ไหนบ้างนะครับคอมเมนต์บอกได้นะครับ ระหว่างที่รอ ราเมงเกาหลีต้มอยู่นะครับ ส่วนตัวแล้วโนบิตะก็ ไม่ได้ไปเล่นไกลนะครับ เพราะว่าช่วงนี้การจราจรค่อนข้างหนาแน่นนะครับแต่ว่าคุณพ่อหรือป้าป๋าของพี่โนเนี่ยจะพาไปเล่นอยู่พัทยาน้อยอยู่ นะครับ โอเคเนาะ เครื่องปรุงของเขานะครับก็จะมี ผงผักนะครับอันนี้ผงผัก อันนี้ ซอสโคชูจังนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเหมือนกับ ครั้งผ่านๆมาที่เคยทำให้ชมเนาะ อันนี้ก็เป็น ซอสโคชูจังนะครับเพื่อเพิ่มความเผ็ด ราดลงไปเลยนะครับ ดูซิว่ามันจะอร่อยเหมือนรสที่ผ่านๆมาไหมนะครับ เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อนนะครับ พี่โนบิตะจะคนให้เข้ากัน แล้วก็มาลองกินดูว่ามันจะอร่อยไหม แดงแจ๋เลย <laughs> ตามสไตล์เขาละเนาะมันก็เลยแดงอย่างเงี้ยครับ คนให้เข้ากันนะครับมันก็จะ ได้ความอร่อยออกมา แบบต้มเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าอยู่เซเว่นจะมีไหม อันนี้แบบแห้งอยู่นะครับ ลองกินดูนะครับว่ามันอร่อยไหม ถ้าอร่อยก็โอเคเลยนะครับ อร่อยครับ ใช้ได้ นะครับ เผ็ดไม่เผ็ดมากเท่าไหร่นะเผ็ดพอดีกินนะครับ ก็จะมีความเปรี้ยวอยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่ามีมะนาว ผงมะนาวติดมาด้วย อ๋อไม่ใช่ผงมะนาวสิครับซอสนะครับ พี่โนบิตะว่ามันอร่อยมากเลยนะครับอร่อยกว่ารสผ่านๆมาด้วยซ้ำ เผ็ดมาก ปากแดงหมดแล้วนะครับตอนนี้ มันก็เหมือนว่ากินคูณ3เลยเนี่ย ก็เหมือนกับว่าพี่โนบิตะกำลังกินคูณ3เลยนะ ตอนนี้ปากแดงหมดแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่โนบิตะด้วยนะครับ สวัสดีครับ